อยากรู้ว่ารถคันนี้นะคะ เป็นตัวกระจกไฟฟ้าหรือกระจกมือหมุนนะคะ ดูง่ายๆเลยนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็มือจับนะคะ ถ้าเป็นตัวกระจกมือหมุนนะคะ มือจับแล้วก็กระจกไฟฟ้าจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวกระจกมือหมุนนะคะ ดูง่ายๆเลยค่ะพี่ๆ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีดำค่ะ นี่นะคะ หรือมือจับจะเป็นสีดำนะคะ จะสีแตกต่างจากสีตัวรถนั่นเองนะคะ ดูง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเป็นตัวกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างกับมือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แต่ถ้าเป็นตัวกระจกมือหมุนนะคะ กระจกมองข้างแล้วก็ตัวมือจับจะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ดูง่ายๆนะคะ วิธีดูรถนะคะ ให้ถูกวิธีนะคะ